สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ วันนี้รถปูนมาเป็นคัน เป็นคิวที่สองแล้วเนาะเมื่อเช้านี้ก็เทไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้มาอีกแล้วนะคะ รอบเช้า รอบหนึ่งป้าท้ายบ้านไม่ได้มาถ่ายนะคะ รอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จ๋า
นี้เป็นรอบที่สองแต่ว่าเมื่อวานนี้หนีรถ
อ่า มาแล้วนี่รอบที่สองมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ค่ะส้มโอ้ยอันนี้ส้มปั๊มศิลา
มาขอ เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
ไป
เอา ย่าแม่งอะไรเนี่ยมือมันให้
แมงคามแมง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 ครับแมงครับ
แมงครับเหรอ
แมงครับเขียวมันเอามาจากไสมันเอามาปะไว้ให้
หนูขอลูกกุญแจมันไม่ให้
มา
ลืมครับ
ลืม
ลืมกุญแจอยู่ทั้งรถ
อยู่ที่รถเหรอ
กุญแจหยัง
ต้องเอาอยู่ซื้อเรื่องแมง
กุญแจเปิดตู้
ฮะ
ขัดหน้าปูนขัดหน้าปูนลูกมาถึงงานเข้าเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่ก่อนเหลือเดี๋ยวอะไรก็ลงเดี๋ยวขัดน้ำปูนเดี๋ยว
ถือเฮ้ยอยู่บ่มือแล้วกันถือเฮ้ยอยู่บ่
อุตส่าห์หนีเครื่องมืออะไรยังมาปนอีกคันนึงอยู่เนาะ
มึงก็บ่อยู่ดนๆเลย
หนีครึ่งวัน
โดนยังไงโทรตามยิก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 อยู่
มืด
บ่
โอ้
มัน
ลูกลูก
มันว่าสิอู้อยู่
ลูกชายข่อยว่าอุตส่าห์หนีเครื่องมือก็ยังมายังโดนอยู่
เออ
ซื้อเด้วางอย่างเดียว
อุตส่าห์ลี่อยู่ก็ยังโทรนำอยู่ติ
มาลี่อยู่ก็ยังโทษตามยิกยิกอยู่อ่ะ
จิกโกจิกโก
หัวหน้าหัวหน้าโทษตามบ่
เร็วนะครับซอยจิโก้น่ะเร็ว
อ่าเร็วๆเลย
นี่ล่าอะไรเห็นงานน่ะเหมือดเบิดมือเบิดมือเลย
เอ้า
ครับ
หัวหน้าแก๊ง
ก็กระเดียดถามดูเอา
เอาเอาเอามาแล้ววันนี้
ไปคัดซอยเพื่อนพุ่นน่ะ
ที่พลาดยังไงเดี๋ยวนี้คนไปธุระมา
บ่ต้องมาอ้างธุระ
เฮ็ดหน้าที่งานลุงแล้วไปนี่นะ
เขาสิพากมวยกันแล้วแต่
นั่นดีเกี่ยงไม่ได้ถุงเลยไหม ว่ามันงูมันจิตอดจะอะไรได้เมื่อกี้นี่นะ
ในไงต้องตีนเสือเนี่ยในถุงอะ
พูดไหมมองไม่อัดใช่ไหม
ทางโน้นทางโน้นเหียจานทางนี้ไปเรื่อยๆ
รีบทำมันจะแห้ง
แห้งเนาะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ถ้ามันแห้ง
มาไม่มืด
เป็นงานแล้ว
เดี๋ยวขอกินนมก่อน
งานแล้ว
ย่าขอกินนมก่อน
เฮ้ยมันบ่แมน
กินนม
มันบ่แมน หามว่างเด้อ
ขอกินนมก่อน
หามว่างเด้อ
หาเสียขยาวทางไหนไม่อยู่อ่ะ
มันแดดเนาะมัน
เอ้ย
มันบ่แมนแนว
โอ้
อ่านะคะ
ป้าลงมือแล้วป้าสวนผัก
เอาให้เลี้ยวเด้อ เอาให้เลี้ยวเด้อห้ามวางเด้อ
เขาบอกว่าห้ามวางป้ามันแห้งแล้วเนาะมันแดดมันนั่นแห้ง
เอามาใส่กันยากจัง มามาลูกลูก ว้าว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  สะดุด สะดุด แข้งขัดมาให้งอได้แข้งขัด มันหลุนนะเพิ่นได้ โอ้จากเสยขันยาหามันไปบ้านยังมาเท่านั้น
อย่าชี้ถอดได้ไหมเสื้อกันยาวเลยนะ โอ้เสื้อกันยาวก็บ่ถอด
มาขัดข้างล่างไปได้ไหม
ลูกเป่าอีกแล้ว ผมผ่านอีกแล้ว
หันหันหลัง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 
เออต้องหันหน้ามาทางนี้
หันหลัง
เพื่อนเอาเกียงเนาะละ ดูครับอันนี้ได้เพื่อนหลอดเดี๋ยวเอ๊ะกวดปูนกัน
เดี๋ยวขออนุญาตสูบยาแป๊บนึง
ต้องขัดยังไงขัดยังไง
ไปโรงพยาบาลอดขนาดเลย
นี่ไหมเหรอ เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องวนๆทีเดียวป้าอย่าไปเร็วขนาดนั้น
ฮะ
อย่าไปขนาดนั้นวนให้มันเหมือนเขาเนี่ยมัน
เทแล้วนะครับด้านโน้น
มาว่าป้า
เอ๋มืด
มันแห้งเหรอ
ไอ้ถูกขั้วข้าวไอ้สุดเลย
<laughs> ไม่เห็นปุ๊เลย ปุ๊
ไม่รู้
ซื้อมากๆก็ไม่เจอ
ไม่เจอ
เออ
เรามีเรามีปอฟางไหม
ฮะ
เรามีปอฟางบ้างไหม
มีมี
เดี๋ยวไปเอามาให้หน่อยนะเดี๋ยวเขาจะผูกผ้า
ฮะ
เดี๋ยวจะผูกผ้า
โอเค
เยอะใช่ไหมหลายม้วนไหม
หลายม้วน
โอเค
สีแดงเยอะแยะเลย
ทำไมถึงปาดหน้าปูนเพราะอะไร
แข็ง
แต่ไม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 ่ทำแบบนี้เลยได้ไหม ได้อยู่นะ แต่ว่า ทำหน้าบอก ป้าต้องลงแรงๆไหน
บ่ต้องแห้งเลยมันแข็ง
นี่เขาเห็นเขาแห้งเขาเห็น
มันแข็ง
บอก
มาล่าให้ตั้งนี่บ่
เห็นแห้งๆมันรู้มันเห็นแห้ง
เออป้าแตน จะประกาศตามหาคนหายอยู่นะ
<laughs> เออ
หายไปไม่ส่งข่าวส่งข่าว
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศคลึกครื้นนะคะด้วยการทำงาน ช่วยกัน
ไม่ไหวแดดไปแล้ว อย่าลืมนะไปเอาไว้ไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไปซื้อมาไว้อีก
จ้าเดี๋ยวไปเอามาให้ เดี๋ยวจะได้